ห้องบรรยายสุขภาพของปรมาจารย์จินโพธิ
金菩提禅师养生讲堂开讲了。
อยากช่วยลูกแก้ไขนิสัยล้มเลิกกลางคันให้ลูกมีแรงจูงใจในการทำสิ่งต่างๆรู้จักความพยายามและอดทน
我的孩子正在念小学，不论学钢琴、跆拳道、绘画，都是半途而废。
จริงๆแล้วผู้ปกครองยังสามารถพยายามทำได้อีกหลายอย่าง
我该如何帮助他，让他学会坚持目标，
แล้วมันคือเคล็ดลับวิเศษอะไรกันนะเพราะ
不轻易放弃？
之所以是孩子，
ว่าเป็นเด็ก เขาเกิดช้ากว่าเราหลายสิบปี
他生的比我们晚几十年，
เขาจึงไม่เข้าใจกฎและหลักการของเรื่องเหล่านี้
他就不懂得这些事情的规律和道理，
อาจารย์บอกได้เลยว่าคนที่ไม่เคยหุงข้าวหุงได้ 15 นาทีก็ยอมแพ้แล้ว
我就说没有蒸过米饭的人，蒸了15 分钟就放弃，
บางคนยอมแพ้ใน 21 นาที
有的人21 分钟放弃了，
เปิดหม้อมาก็มีแต่ข้าวดิบ
打开锅都是生的。
ถ้าบอกว่าการหุงข้าวจะต้องหุงถึง 25 นาทีถึงจะสุก
说如果蒸饭25 分钟才能熟的话，少1分钟都不能熟。
เมื่อทำจนมากพอคุณต้องเรียนรู้ที่จะยอมรับและอดทน
做过那么多时间，你要学会去接受和忍耐。
ถ้างั้นแล้วความเคยชินนี้มันก็คือการฝึกความอดทนและการจดจ่อหวังว่าผู้ปกครองจะพาลูกๆไปทำเช่นการวาดรูปหนึ่งรูปต้องใช้เวลา 2 ชั่วโมง
那么这样的习惯呢，就是这种耐力、定力的训练呢，是希望家长带孩子去做。比如说我画一幅画，就是需要2个小时，
คนส่วนใหญ่วาดได้ครึ่งเดียวก็ไม่วาดแล้วลบดีกว่าเอาผู้กันลบมันทิ้งไป
很多就是画到一半，画了抹吧，拿笔就把它抹掉了。所以我遇到好几位，差不多10多位小孩子说，
ดังนั้นอาจารย์ได้พบกับเด็กประมาณ 10 กว่าคนได้พูดว่าผู้ปกครองบอกว่าเขาชอบวาดรูปมากซึ่งเด็กก็อยู่ข้างๆอาจารย์เลยพูดว่าโอเคถ้าอย่างนั้นเปิดโทรศัพท์ของคุณขึ้นมาให้อาจารย์ดูรูปที่คุณวาดหน่อย
家长说他特别喜欢画，孩子也在跟前，我说好，那打开你的手机，给我看看你画的画的照片。10多个孩子里头，
ในเด็ก10 คน มีเพียงเด็กคนเดียวที่พูดว่าผมมีรูปรูปหนึ่งที่ยังวาดไม่เสร็จ
只有一个孩子说，我里头有一幅画还是没画好。
อาจารย์ว่าผู้ปกครองและเด็กๆ10 กว่าคนที่ชอบวาดภาพนี้
我说这10 多位说喜欢画画的孩子和家长，
เขาไม่ได้ชอบจริงๆจังๆหรอกนี่คือข้อแรกข้อที่ 2เขาไม่ได้มุ่งมั่นทำมันให้เป็นงานอดิเรก
我他没有真正的喜欢，这第一。第二个，他没有坚持下来作为这个爱好。
ข้อ3 เหตุผลที่ไม่ได้ทำต่อเพราะไม่มีคน support และแนะนำ
第三，没坚持下来的原因是没人陪伴和指导。
ดังนั้น10คนนี้ที่อาจารย์สัมผัสมาชอบวาดรูปแต่ว่าไม่ได้วาด
所以我接触的这10 多个喜欢画画可是没有画的，我觉得
อาจารย์คิดว่าเพราะขาดการ support และความอดทนจากผู้ปกครอง
就是缺少家长的陪伴和忍耐，
ดังนั้นการที่ผู้ปกครองคอยนำพาและให้กำลังใจเขาเมื่อเขาทำสำเร็จก็ให้กำลังใจผมทำเป็นไงบ้างครับเยี่ยมมากเลยจ้าถ้าไม่มีกำลังใจครั้งหน้าก็ไม่วาดแล้วแค่วางดินสอลงนั่นคือการยอมแพ้ไปทั้งชีวิต
所以家长引导了他，鼓励了他，等小有点成绩就鼓励，你看怎么样？太棒了！但你没有这个鼓励，下次不画了，一不画，一放下这个画笔，就是一辈子放弃。
และยังเปลี่ยนเป็นสิ่งหนึ่งที่เรียกว่านิสัยขี้ยอมแพ้
还有变成一种叫放弃的习惯。
อาจารย์ได้พบเหตุผล
我遇到很多孩子，
ที่เด็กมากมายล้มเหลวมากๆเหตุผลที่พวกเขาขาดความมั่นใจนั่นคือไม่ว่าจะทำเรื่องอะไรก็ทำได้แค่ครึ่งทางหรือทำไปสักพักหนึ่งก็ล้มเลิก
他们特别失败的原因、不自信的原因，就是任何的事情都是做一半或者做一段时间就不做了，
ทำเรื่องนี้ไม่สำเร็จ
这件事没做成，
สุดท้ายกลายเป็นความเคยชินหนึ่ง
最后形成的是一种习惯。
ดังนั้นผู้ปกครองที่รู้จักสอนเด็กจะพูดว่าวันนี้แม่จะให้ภารกิจกับลูกนะซึ่งเขารู้ว่าภารกิจนี้จะใช้เวลาไม่มากและเขาจะอยู่กับลูกจนทำมันสำเร็จหลังจากทำเสร็จแล้วจะต้องให้รางวัลเขาเด็กๆก็จะรู้ว่าจริงๆแล้วมีรางวัลสำหรับความพยายามและการพยายามให้ผลสำเร็จจริงๆเขาถึงจะรู้สึกว่าฉันต้องพยายามต่อไป
所以会带孩子的家长说：你今天我给你布置的任务，他也知道这个任务不会花太长时间，他一定陪着孩子把它做完，做完之后一定要奖励他，孩子也知道哦，原来坚持下来就有奖励，而且坚持下来真的有成果，他才觉得哦，我坚持下来。如果有3 次坚持下来就有成果的时候，
ถ้าหากมี 3 ครั้งที่เขาพยายามแล้วได้ผลสำเร็จ เขาจะเริ่มค้นพบ
他就开始找到一种
นิสัยการพยายามทำให้ถึงที่สุดแบบใหม่
新的坚持做到底的习惯。
แต่ผู้ปกครองจะต้องให้ความสำคัญในตอนนี้คุณจะต้องคอยให้กำลังใจ
但是家长要注意啊，你这个时候就一定要鼓励。
และเมื่อเด็กได้รับ
当得到这个被肯定，
การยอมรับ ถูกชมเชย
被赞美，
เด็กทั่วไปจะเริ่มเชื่อมั่นในความสามารถนี้ของตัวเอง
一般孩子都会开始确认自己的这种能力，
และยินดีจะทำมันต่อไป
而且乐意做下去。
ในฐานะที่เป็นผู้ปกครองจะต้องเรียนรู้ที่จะสังเกตทิศทางความสนใจของลูก
做家长的一定要学会去观察孩子的这个兴趣的方向，
ต้อง support
给予陪伴、
ชี้แนะ
引导、
และให้กำลังใจ
鼓励，这是最重要的。
นี่คือสิ่งสำคัญที่สุด การให้กำลังใจย่อมดีกว่าการทำโทษอย่างแน่นอน
鼓励远远胜于责罚。
ฝึกกายบ่มใจใช้ชีวิตอย่างมีสุขภาพดีไม่หยุดที่จะเรียนรู้
修身养性，健康生活，还要不断学习。